ทัวร์ลงครูไพบูลย์ทำละครคุณธรรมสร้างสรรค์สังคม แต่โดนชาวเน็ตแซะแรง ทัวร์ลงครูไพบูลย์แสงเดือน สามีของกระต่ายพรรณนิภา ทำละครคุณธรรมสร้างสรรค์สังคม แต่โดนชาวเน็ตแซะแรง แห่วิจารณ์สนั่น ทำเอาชาวเน็ตวิจารณ์กันสนั่นโซเชียล หลังจากที่นักร้องสาวกระต่ายพรรณนิภา ได้โพสต์คลิปละครคุณธรรม ตอนสิ่งสำคัญที่ผลิตโดยจ้วดจ้าสตูดิโอ ตอนที่ 1 ซึ่งมีสามีของนักร้องสาว ครูไพบูลย์แสงเดือน ถึงขั้นงัดฝีมือการแสดงมาเล่นด้วยตัวเองอีกด้วย หลังจากที่กระต่ายได้โพสต์คลิปละครคุณธรรมเรื่องดังกล่าวไป งานนี้ไม่วายเจอชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์วิจารณ์สนั่นถึงความเหมาะสม ทั้งเรื่องหน้าตาและการแสดงของครูไพบูลย์ และยิ่งไปกว่านั้นก็คือ คอมเมนต์แซะแรงที่ถามว่าทำไมถึงกล้าทำละครคุณธรรม ทั้งๆที่เจ้าของช่องขาดคุณธรรม หรือแสดงละครคุณธรรม แต่นักแสดงผิดศีลธรรมเป็นต้นแต่อย่างไรก็ตาม ถึงแม้จะโดนวิจารณ์อย่างหนัก แต่ละครคุณธรรมของครูไพบูลย์นั้น ก็มีแฟนคลับอีกกลุ่มที่ชื่นชอบ และรอติดตามรับชมตอนต่อไปของละครคุณธรรมเรื่องนี้อีกด้วย